เราไปดูแนวทางหวยหุ้นของ วันอังคารนะครับ วันอังคารจะมีนิเคอิแค่ชุดเดียวนะครับ เพราะว่า เนื่องจากจิตช่วงตรุษจีนจะหยุดทั้งหมดนะครับ ทั้งจีนฮั่งเส็งเกาหลีไต้หวันนะครับ จะหยุดกันทั้งหมดเลยนะครับ โอเคมาดูที่นิเคอินะครับ สองตัวบนนะครับ วันอังคารวันที่ 1 กุมภานะครับ เลขชุดที่ออกคือเลข 74 นะครับรูดขึ้นลง 24 ตัวคือกดตั้งแต่ 50 51 ไล่ไป 73 74 75 ไล่ไปถึง 97 98 นะครับ ครบคือ 49 ตัวนะครับ แต่ตอนกดจริงบางท่านจะกดครบหรือเลือกตัดออกบ้างก็ได้นะครับ แล้วก็ท่านที่เล่นก็แนะนำว่าหาเว็บที่จ่ายบาทละ100นะครับ เพราะมันค่อนข้างคุ้มนะครับ เวลาเบิ้ลมันจะไม่เสียส่วนต่างนะครับ แล้วก็มันมี2รอบนะครับ เช้าถูกคือหยุดเช้าไม่ถูกเบิ้ลทบไปที่รอบบ่ายนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นผล นิเคอิกันนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้ผมอาจจะได้ ลงให้ทั้งอาจจะหลายวันนะครับ โอเคนะครับ